แดนเซอร์พร้อมไหมจ๊ะ แดนเซอร์ข้างหน้าพร้อมไหม ว้าเสียงแค่นี้อาภาพรไม่มีกำลังใจเลยข้างหน้าพร้อมไหมจ๊ะ ขอเสียงชายแท้หน่อย โอ้ยชายแท้ทั้งสนามเลยเมื่อกี้เจ๊ไอถามมาบอกว่าเมื่อกี้ท็อปออกไปดูข้างล่างยังไปดูมาแล้วบอกว่าผู้ชายผู้หญิงเยอะกันบอกว่าชายแท้เยอะมากพี่ไฮ โอเคถ้าพร้อมแล้วนะครับเราเชื่อว่าหลายคนคงจะรอคอยสำหรับการขึ้นเวทีหมอลำครั้งแรกของเธอเจ๊ไฮก็บอกว่าตื่นเต้นไม่แพ้กับพวกเราทุกคนนะครับและนี่คือความสนุกสนานเต็มโชว์ครับกับอาภาพรนครสวรรค์
มาทำไมเนี่ย เขาเอามาแล้ว
สวัสดีปีใหม่จ้า
อ้าว
ไม่ต้องบรรยายรับรอง เขาว่า ตัวเต็งตึงไม่ถึงหน้าตาของฉันนี่นะจ๊ะจ๋าว่าไม่ดีไม่ได้ใส่โคตรนิ่งไม่โอนนิ่งลูกตาและขอไปลา ไม่น่าลาลาลาเลย ไม่ชอบมาเถอะไปเที่ยวเธอถึงมา ดูดมาดูดมาเดียวไม่น่าพกมาด้วย ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้แถมเป็นกะหรี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 2 4 3 5 0 100กว่าชอบมาชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาเฉยๆแถมเป็นกระเทยชอบมาชอบมาชอบมา3 3 3 3 3 3 0 100กว่าชอบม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 ารูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามเลยเถอะพี่ชอบมาชอบมาชอบมา3 4 2 4 3 5 0 100กว่าชอบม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 า ชอบมา ชอบอยู่ตรง ไหนลองเผยใจบอกหน่อยเถิดมา ลา26 อก35อันนาภาคโลกลู บอกลบหานคุณคงรู้ดีช่วยกันแล้ว ดีมาก ความสูงไป แล้วไม่ละนักเรานักรอ รีบมาสู่ขอ ขอเพียง100เดียวเท่านั้นแหละคุณ แลกเข้ามาแลกเข้ามาลดราคาเหลือ100เดียว100เดียว บัตรหน้าเวที100เดียว โยกโยกแล้ว สายสะโพก โยกเลย เฮ้เฮ้ มา ชอบไหมจ๊ะ คุณชอบไหมชอบไหมจ๊ะผู้ชาย ชอบอยู่ตรงไหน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 ลองเผยใจบอกหน่อยเถิดมา เอว26 อก35หน้าผากโนกสูง บวกลบหารคุณคงรู้ ทียังไงยังไง พร้อมกัน ไม่รักนักเรานักหรอก รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ รีบมาสู่ขอ ขอเพียงล้านเดียวเท่านั้นแหละคุณ ช้าง ช้างเจ้า เชฟปะ เชฟ เชฟปะปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว ไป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  จำได้ไหมเพลงอะไรขอบคุณกระเทยขอบคุณมากค่ะ กระเทยมาทั่วประเทศขอให้กระเทยไทยจงเจริญ เฮ้ เฮ้ อารมณ์ เฮ้อารมณ์ อารมณ์มาซ้อนคอยคอยคอยคุณไม่มา โมโหรู้นะ โทรหาคุณก็ไม่โทร คุณบ้าหรือเมา ปล่อยเราคอยจนโมโห มุสาพาโล มันน่าตบโชถ้าเจอพร้อมๆกัน ก็ยังตกเหรออารมณ์ นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร โอ๊ยเซ็งเซ็งเซ็ง ฉันเล็งฉันเล็งข้ามไป มันเซ็งมากรู้ไหม หัวใจฉันมันแทบเบลอ คืนนี้ว่างมา เคลียร์ใจกันหน่อยสิเธอ ฉันไม่อยากเจอ บุรุษอย่างเธอให้ตายพร้อมๆกัน อารมณ์เสีย อารมณ์ เฮ้ นาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร
โอ้เจ๊หายโอ้โห
โอ้โห พี่ก๊อฟ
โอ้โห
ครั้งแรกในชีวิต
เดี๋ยวต้องสัมภาษณ์เลยเดี๋ยวต้องขึ้นมาสัมภาษณ์เลยเพราะเชื่อว่า
ได้เลย
อยากจะรู้แล้วคนที่ดูอยู่ทางบ้าน
ค่ะ
ทั่วประเทศไทยตอนนี้และทั่วโลกด้วย
อ๋อเหรอ
รู้สึกเพราะเขาถ่ายทอดสดนะตอนนี้
อ๋อว้ายตายแล้ว
ทำไมฮะ
พูดอะไรไปบ้างก็ไม่รู้ตอนเมื่อกี้นี้
เมื่อกี้ร้องอ่านแล้วก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
นะฮะ ก็ วันนี้เป็นครั้งแรกของเจ๊ฮายเดี๋ยวต้องถามกันนี้ก่อนพอเขาติดต่อมาบอกว่าเดี๋ยวขึ้นเวทีหมอลำระดับประถมอย่างเงี้ยเป็นไง
ครั้งแรกในชีวิตทุกคนให้จริงๆลูก love you นะเป็นครั้งแรกของอาภาพรที่ได้มีโอกาสมาขึ้นวงประถมบันเทิงศิลป์
ครับ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
อ๋อเจ๊ไม่เคยมาดูอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่า เราไม่ได้มา choice นี้ไง
อ่าอ่าอ่า
ต้องขอบคุณ Miracle of Life ท่านดรมานัส
อ่าพี่มนัส
ก็แบบเอาชื่อมาขึ้นแล้วก็มาบอกเราก่อนเราก็เลย cancel งานอื่นไปแล้วก็มางานนี้
ขนาดนั้นเลยปรบมือสิจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ผิดหวังเลยที่มา
ฮะ
ไม่ผิดหวังเลยที่ cancel งานนั้น
ครับ
มางานนี้คนดูเป็นหมื่น
โอ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะที่รักกันขอบคุณกระเทยไทยทุกคนขอให้เจริญนะคะ
้
ขอให้กระเทยไทยจงเจริญ
เจ๊
โอ้โห
ข้างหน้าเนี่ยว่าสนุกแล้ว
ค่ะ
เจ๊ถ้าข้างหลังเนี่ยข้างหลังนู้นไกลสุดนู้นน่ะ
ข้างหลังเห็นไหมจ๊ะ มีนักการเมืองมาดูด้วย
ฮาจริงเหรอ
มีนักการเมืองแต่มาไม่ถึงอยู่ฝั่งนู้นนะลูก
อยู่ฝั่งนู้นนะเขามาไม่ถึงนะฮะ
มาไม่ถึงก็
เออ
ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆที่รักกันนะคะก็จะรักกันอย่างนี้ตลอดไปขอบคุณที่ support เรา
เออ
นะคะขอบคุณลูกๆทุกคนกระเทยไทยทุกคนเลยนะคะขอบคุณจริงๆเพราะว่ามาที่เนี่ยประมาณ 88% คือกระเทยทั้งหมด
เฮ้ย จริงเหรอเจ๊
จริงค่ะ
ไป สำรวจอะไรยังไงมา
ก็คือรายได้ฉันมองไปเนี่ยมันทั้งนั้นเลยนะคะรายได้ฉันไม่เสียค่ะคุณคะไม่เสีย
ไม่เสียนะฮะ เออ
น่ารักมากขอบคุณมากนะคะขอบคุณคุณพ่อ
ปราบสอ
นะขอบคุณมากๆเลยคุณพ่อน่ารักมากมา take care เราตั้งแต่ตอนมาซ้อม
มาซ้อมเลยนะฮะ
เพลงขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกคนเลยนะ
อ่านะฮะ
ตอนซ้อมก็ดีเนาะตอนร้องก็ดีเราก็อาจจะงงๆนิดหน่อยไม่ว่ากันนะอาจารย์นะ
ฮะ ครับ เอาไม่ได้เราก็ถูๆไป
ใช่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก
ถูๆไปนะฮะ
อุ้ยฉันอยากมาขึ้นวงหมอลำทุกวันแล้วจะทำไงดีทีเนี้ย
เจ๊ทำโชว์เจ๊ทำโชว์เลยสิทำโชว์แบบว่าแจมกับประถมเลยอะไรอย่างนี้
ทำไงดีอะ เนาะ ดีไหมดีไหมดีไหม
เออ
ทำโชว์แล้วมาแจมกันแล้วเดินสายอย่างเงี้ยเนาะลูกเนาะ
เออ
ดีไหมลูกขอบคุณค่ะ
แต่ที่
ขอบคุณค่ะนี่ถ้าระเบิดลงในกระเทยตายหมดประเทศเลยนะเนี่ย เอายาดมมาให้เลยลูก โอ้ยอีดอกมึงรู้ได้ไงลูกเอาสิก็ถ่ายรูปสิ
เออ
ทำไมตัวจริงแม่สวยกว่าในทีวี
อะไรนะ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  ทีวีอีกอ่ะ สวยกว่า
แล้วก็เขาไปถ่ายด้วยเดี๋ยวเขาแต่งหน้าให้แม่ถ่ายฉ่ำส
อ๋อ อ๋อ
ตูดิโอค่ะ
อ๋อ
ฮะ กูแต่งแล้วอีดอกตามึงถั่วเหรอ
แม่แต่งหน้าแล้ว
แต่งแล้วเขาบอกว่าขึ้นบนเวทีนี้ต้องเถื่อนๆหน่อย อีช้างฟาด
เจ๊
เชื่อแม่
มันสู้มันสู้
ตัวปลอมเหรอมึงจะลองดมดูไหมว่าตัวจริงหรือตัวปลอม เขาบอกให้เล่นอย่างนี้ให้เล่นอย่างนี้
ใช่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 
มึงจะได้จำกลิ่นได้นายเธอรู้ว้ายมาแล้วชื่ออะไรลูกหนูชื่ออะไร
โอ้ยตายแล้วมีดอกไม้ด้วย
มูนามูนาเขาเป็นเศรษฐีอีดอกมึงมูนาไหน มูนากาฬสินธุ์ เนตรนภาเนตรนภาอ๋อเป็นตัวร้ายใช่ไหม ตำเมืองเลย น้องอะไรนะ
น้องเบน
น้องเบน
ตามเมืองเลย
ตำเมืองเลยหูก็ไม่ค่อยดีดอก
เออ
ขอบคุณมากลูกขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากลูกแล้วตรงไหนล่ะอีดอกนี่โวยวายอยู่คนเดียว เดี๋ยวเขาก็เกลียดมึงหรอก ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะ
โอ้ตายละมีน้องๆมาด้วย
โอ้ยเขามีเวลาให้เราเดี๋ยวจะหมดเวลานะพี่ท็อปก็โอเคไปต่อ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วโอเค
ขอบคุณมากค่ะขา100เนาะลูกเนาะ ตอน80อ่ะเดี๋ยวมาทอนหน่อย
มึงมีทอนด้วย
แหม
ให้แบงค์ร้อยบอกว่าทอน 80
อีดอกมึงจะเลือกนะ เดี๋ยวกูถอนให้เดี๋ยวมึงไปเอาหลังเวทีเดี๋ยวกูไป
อ้าว ไปต่อกันเลยกับเพลงนี้
แหมจริงๆเลยอีช้างเย็ด
อ้าว น้องนอนไปหลับ
เพลงนี้ช่วยกันร้องได้อีกเทือนอยู่นะเทือนมาเฮ้
อ้าวลุกขึ้นมา
เฮ้เฮ้
ลุกขึ้นมา
เฮ้ น้องนอนไม่ ดีมาก ไป มายืนมายืนยังไง มา ว้ายแล้วก็ตกใจตื่นไปทางนั้น น้องนอนคิด มันคิดอะไรไม่รู้ คิดเรื่องไร้ชู้ที่ไม่เคยรู้เคยเห็น เผลอหลับไปครูฝันเห็นตัวเป็นๆมันมารัดมาเค้น ทำท้าจะฉกตรงเนี้ย ทำท้าจะกัดตรงนั้น ทำท้าจะกัดตรงเนี้ยว้ายแล้วก็ตกใจตื่นไป น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่ายน้องนอนไม่ได้ ร่างกายอ่อนเพลียเต็มที่ คมตาหลับไปอ่ะฝันโศกกระใจทุกที หนูฝันเห็นผีอ่ะ ทำท้าจะจับตรงนั้นทำท้าจะจับตรงเนี้ย ทำท้าจะบีบตรงนั้น ทำท้าจะบีบตรงเนี้ยว้ายแล้วก็ตกใจตื่น ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะ น้องนอนไม่หลับน้องนอนแล้วไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจเพลียพับหลับตา หลับตาเห็นหมอ รูปหล่อถือเข็มเดินมา โชว์เข็มมาฉีดยา โอ้โห ทำท่าจะฉีดตรงนั้นทำท่าจะฉีดตรงเนี้ย ทำท่าจะฉีดตรงนั้น ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ยว้ายน่าตกใจเพื่อน ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะรวยๆนะคะ อ๋อ34เหรอ วันที่16 34เหรอเขาบอกมา ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องนอนไม่หลับพุทธนั้นไม่หลับไม่ไหล ร่างกายไม่ไหวเหนื่อยใจละเพลียพับหลับตา หลับตาเห็นมารูปหล่อถือหมอเดินมา โชว์แค่ว่าฉีดยา โอ้โหทำท่าจะฉีด ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ยทำท่าจะฉีดตรงนั้น ทำท่าจะฉีดตรงเนี้ยว้ายน่าตกใจเพื่อน ให้โส เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวออกก่อนเดี๋ยวออกก่อน พลาไม่ทานนะเดินผ่านก็ตัวพองส้มตำปูดองของโปรดเดียนชอบไม่ได้ดูหมิ่นนะบางอย่างกินแล้วลิ้นป่วยมาพูดถึงความสวยและแป้งพับตลับละแสนพูดถึงความสวยแป้งพับตลับละแสนพูดถึงความสวยและแป้งพับตลับละแสนลิปสติกที่ใช้และซื้อที่ไหนรู้ป่ะ ฝรั่งเศสเชียวนะแท่งละหมื่นยูโรฝรั่งเศสเชียวนะแท่งละหมื่นยูโร ไม่ใช่ไฮโซเด้อ ไฮโซ ไฮโซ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 อ่ะบอกให้รู้เขาไม่ใช่หมูไม่อวยถ้ารู้เสียด้วยเขามีเรื่องรวยด้วยเหอะเขาคนไฮโซ ไม่อวดไม่อ้อละไฮโซกว่าใคร
และต่อจากนี้ไปพบกับ อาภาพรและเพลงดังของเธอ
เฮ้เฮ้
อาภาพร ร้องหมอลำครับเบลเล่หมอลำ
เอาวันงานเทศกาลผ่านมาอ่ะ เก่งมาก จุดธูปเวียนเทียนร่วมกัน อธิษฐานจะรักมันพี่โลก อภิละของขวัญให้มา เป็นผ้าเช็ดหน้ามาโบผูกผมแล้ว หน้าแดงนางคม หลบสายตาคมเมื่อพี่จ้องมอง จากมาวันออกพรรษา ดอกฟ้าและลืมดอกทอง ไม่หัน มาเลี้ยวเกี่ยวของโบผูกใจน้องเป็นโบรักสีดำ ไป เสียงยังว่าติดหูน้องอยู่เสียงยังว่าติดหูน้องอยู่เพื่อนที่บอกให้รู้น้องเสียใจผูกรักไว้และโบรักสีดำเลยมาเจอเจ้าบ่าวและใจใจไทยนั้น เห็นโบแดงแสลงในใจ เห็นยามในและใจหายามนั้น เขาซื้อให้เรา ที่วันสงกรานต์นี่อีกไม่นานมา เขานั้นไปซื้อให้อีกคนยังไง อยากตายให้พ้น คืนคมพอโบ ตายซะให้มันแล้วรอดตายซะให้มันแล้วรอดเขาจะไปกอดกับใครก็เชิญไปเลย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 ต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เทินกลับมาหาไม่อาแขนรอยังไง ไปเลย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  รีบไปให้ไกล ผู้ชายชีกอ ไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้ที่เธอเรียกฉันลำไยจะเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาชื่อพี่แล้วก็มีทมไปแล้วมาเรียกร้ายทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นคนบ้านนอกคอกนาไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกคุณลำใหญ่ยังไงจ้ะเพิ่งเจอกันนักดนตรีวันแรก มา ไป เลิกแล้วค่ะ หนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่หรอกค่ะ เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ อ๋อยังหรอกค่ะไม่คิดมีใหม่แล้วค่ะ มีแฟนกับเขาหนึ่งคนละพี่ก็ขี้บ่นจนหนูทนไม่ได้ เช้ามาก็ปั่นแต่งานละดึกดื่นถึงบ้านก็แทบคลานไม่ไหวโอเค เหมือนรถที่ใกล้หมดแรงหนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแฟนเขาตายเหมือนรถที่ใกล้หมดแรงหนูต้องเหี่ยวแห้งเป็นแฟนเขา ตายขอบคุณนะคะ เลิกแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับอาภาพรนครสวรรค์ และตอนนี้ไปครับสนุกกันต่อกับประถมบันเทิงศิลป์ครับ